ความไว้ใจเป็นรากฐานที่แข็งแรงของความสัมพันธ์ หลายๆคนก็คงเข้าใจว่าความไว้ใจนั้นเกิดขึ้นจากการที่คนรักนั้นรักคุณเพียงคนเดียว หรือเขาไม่นอกใจคุณ แต่ในความเป็นจริงแล้ว การที่คุณจะไว้ใจใครคนหนึ่งได้นั้น มีองค์ประกอบมากมาย วันนี้ครูเคทจะมาบอก 5 สิ่งที่สามารถทำลายความไว้ใจที่คุณมีต่อคนรักได้ ข้อที่ 1 การไม่รักษาสัญญา ถ้าคุณเป็นคนที่พูดไปเรื่อย ตอบรับเซเยสไปวันๆ โดยที่คุณไม่ได้พิจารณาว่าคุณสามารถทำได้หรือไม่ได้ แต่พอเอาเข้าจริงๆแล้ว คุณก็ใช้วิธีการปฏิเสธคนรักแบบดื้อๆ เช่น วันนี้คุณนัดแฟนไว้ว่า คุณจะพาแฟนไปดูหนังกินข้าว โอเค เดี๋ยววันนี้เจอกันนะ สิ่งที่คุณพูดออกไปนั้น คุณอาจจะไม่ได้คิดอะไร แต่แฟนของคุณนั้นเขาได้จดจำและเขาเชื่อมั่นว่าคุณจะทำมัน แต่พอเอาเข้าจริงๆ คุณกลับปฏิเสธ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ ถ้าคุณไม่รักษาสัญญา นั่นหมายความว่าคุณกำลังทำลายความไว้ใจที่คนรักมีต่อคุณ ข้อที่ 2 การที่คุณไม่สามารถเปิดใจพูดคุยกันได้อย่างตรงไปตรงมา เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เป็นกันมากในสังคมไทย คนส่วนมากนั้นจะไม่กล้าปฏิเสธคนรักตรงๆ เพราะเขาเชื่อว่าการที่มีความคิดที่แตกต่างกัน มันเป็นสัญลักษณ์ของการบาดหมาง การไม่เข้าใจกัน แต่ความเป็นจริงแล้ว คุณจะต้องเข้าใจก่อนว่าคุณสามารถมีความคิดที่แตกต่างกัน คุณสามารถมีความเห็นที่ไม่ตรงกันได้ แต่คุณก็จะใช้เวลาที่จะค่อยๆปรับความเข้าใจหรือจูนกันให้ได้ในอนาคต ซึ่งความกลัวเนี่ยแหละที่มันเป็นตัวที่ควบคุมชีวิตคุณอยู่ข้างหลัง เพราะว่ามันทำให้คุณไม่กล้าพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมา ยกตัวอย่างเช่น ถ้าวันนี้เป็นวันเกิดแม่ของแฟนคุณ และเขามาชวนคุณเพื่อไปงานวันเกิดแม่เขา แต่คุณมีงานเร่งด่วน และคุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากไป แต่ด้วยความเกรงใจ คุณก็ไม่กล้าปฏิเสธ และคุณก็ไปงานวันเกิดแม่ของแฟน ซึ่งมันก่อให้เกิดผลกระทบทำให้งานของคุณไม่เสร็จ และคุณก็มีความทุกข์ใจอย่างมาก ภายในของคุณนั้นรู้สึกไม่มีความสุข อารมณ์พวกนี้แหละที่มันจะก่อตัวทีละนิดทีละนิด มันทำให้กระทบกับความสัมพันธ์ของคุณ และเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกคิดลบในใจ ถึงแม้คุณไม่ได้พูดออกไป มันจะทำให้ความไว้ใจของคุณทั้งสองนั้นลดลง เพราะฉะนั้นคุณจะต้องเรียนรู้หัวใจตัวเอง กล้าที่จะฟังเสียงและทำตามหัวใจตัวเอง สิ่งไหนที่คุณไม่อยากทำ คุณจะต้องพูดบอกกับแฟนไปตรงๆว่าคุณไม่อยากทำ คุณจะต้องกล้าที่จะเป็นตัวเอง และชีวิตของคุณจะมีความสุขมากขึ้น ข้อที่ 3 การควบคุม มีคนหลายคนที่ยอมให้ตัวเองตกเป็นผู้ถูกกระทำ ถูกคนรักควบคุม จนรู้สึกเจ็บปวดและขมขื่น แต่ก็ไม่กล้าพูดออกไป คนรักบอกให้ไปทางซ้ายก็ไป บอกให้ไปทางขวาเข้าไป ชี้นกเป็นนก ชี้ไม้เป็นไม้ เพราะว่าคุณกลัวที่จะสูญเสียคนรักไป คุณคิดว่าการตามใจแฟนจะทำให้เขาพอใจ แต่คุณรู้ไหมว่าสิ่งนี้แหละที่มันจะทำให้คุณไม่มีความสุขและหมดความไว้ใจในตัวคนรัก คุณจะรู้สึกระแวงโดยที่ไม่มีสาเหตุ เพราะความรู้สึกของคุณนั้นไม่ได้เชื่อตั้งแต่แรกแล้วว่าคนรักของคุณนั้นรักคุณมากพอที่คุณจะสามารถเป็นตัวเองได้ และสิ่งนี้แหละมันหมายความว่าคุณไม่มีความไว้ใจในตัวแฟนของคุณเลย ข้อที่ 4 คนรักของคุณไม่สามารถอยู่กับคุณได้ในเวลาที่คุณต้องการ ในเวลาที่คุณต้องการนั้นหมายถึงเวลาที่คุณอ่อนแอ เวลาที่คุณมีปัญหา คนคนแรกเลยที่เขาจะต้องมาอยู่เคียงข้างคุณ คือคนที่คุณไว้ใจมากที่สุด แต่สิ่งที่คุณกำลังเจอนั้นมันเป็นเรื่องตรงกันข้าม คนรักของคุณไม่เคยมาอยู่กับคุณเลย เช่น คุณกำลังเดือดร้อนที่คุณต้องทะเลาะกับเพื่อน คุณต้องการใครบางคนที่จะมาปลอบใจคุณ คุณต้องการคนบางคนที่จะแสดงความเข้าใจคุณ แต่แฟนของคุณนั้นกลับบอกว่าเป็นเรื่องไร้สาระ กลับบอกว่าคุณน่ะเป็นคนที่งี่เง่า กลับบอกว่าคุณเป็นคนที่ไม่เติบโต สิ่งพวกนี้แหละมันทำให้คุณสะสมความน้อยใจไปทีละนิดทีละนิด และคุณก็จะเรียนรู้ว่าเมื่อไหร่ที่คุณเกิดปัญหา คุณจะไม่ไปพึ่งพาเขาเด็ดขาด เพราะคุณรู้อยู่ในใจว่าเขาเป็นคนที่พึ่งพาไม่ได้ และสิ่งนี้แหละความไม่ไว้ใจ ข้อสุดท้าย เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ใครๆเจอกันเยอะมาก และเป็นเรื่องที่คาดเดาได้ง่ายมากว่าความไว้ใจนั้นจะหมดลงก็ต่อเมื่อเขาโกหกคุณ คุณต้องเข้าใจก่อนว่า เวลาที่เขาโกหกคุณนั้น เขากำลังกลัว ไม่ใช่ว่าเขามีอำนาจเหนือกว่าคุณ แต่เขากลัวที่เขาจะถูกคุณจับได้ กลัวที่คุณจะรู้ความจริง กลัวที่จะเผชิญหน้า ทำไมเขาถึงต้องโกหกคุณ ก็เพราะว่าเขารู้ตัวเองดีว่าเขากำลังทำผิด ไม่ว่าจะเป็นการโกหกเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่มันสามารถทำลายความสัมพันธ์ได้ เช่น เขาออกไปกินเหล้ากับเพื่อน แล้วเขาโกหกคุณว่าเขากำลังทำงานอยู่ และเมื่อคุณจับได้สิ่งนี้แหละที่มันจะทำให้ความไว้ใจของคุณนั้นลดระดับลงเรื่อยๆ และต้นตอของความระแวงมันก็มาจากเรื่องเล็กๆพวกนี้แหละ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าพวกคุณอยากจะมีความสัมพันธ์กัน คุณจะต้องมองรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในชีวิตคู่ของคุณ คุณจะต้องตรวจสอบตัวเองให้ดีว่าความสัมพันธ์ของคุณนั้นแข็งแรงดีพอไหม คุณเป็นคนรักที่สามารถพูดคุยกันได้ไหม คุณเป็นคู่รักที่สามารถมองหน้ากันแล้วไม่รู้สึกตะขิดตะขวงใจไหม และสิ่งที่สำคัญมากที่สุดคือถ้าวันนี้คุณไม่สามารถจัดลำดับความสำคัญในชีวิตของคุณได้ มันจะทำให้คุณจะต้องโกหกคนรัก และก็ปิดบังความเป็นจริงไปเรื่อยๆ และเนี่ยแหละมันจะทำลายความไว้ใจซึ่งกันและกันในที่สุด ความไว้ใจเป็นสิ่งที่จะต้องจ่ายราคา และเป็นเรื่องที่จะต้องค่อยๆสร้าง ไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นในเวลาข้ามคืนได้ถ้าวันนี้คุณได้ตัดสินใจแล้วว่าคุณทั้งสองคนจะรักกัน จะใช้ชีวิตร่วมกัน มันไม่ใช่แค่ลมปากที่คุณจะพูดจาหวานๆ ทำให้เขารู้สึกมีความหวังไปวันๆ แต่มันคือการกระทำและการทุ่มเทชีวิตของคุณทั้งหมดเพื่อเขาตลอดไป